ตอนยังเป็นเด็ก ครูสอนเราว่าหนึ่งนาทีมี หกสิบ วินาที และ หนึ่ง ชั่วโมงมี สามพันหกร้อย วินาที ข้อมูลนี้ฝังรากลึกลงในชีวิตประจำวันของเรา จนเราแทบจะไม่ตั้งคำถามเลยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าจริงๆแล้ว หนึ่ง วินาทีนั้นนานขนาดไหน แต่ละหน่วยการวัดที่เราใช้ในการบอกเวลา เช่นวัน ชั่วโมง และนาที เชื่อมโยงกับวิธีที่โลกหมุนไปในอวกาศ ผู้คนในสมัยโบราณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และสังเกตเห็นว่าโลกของเราต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำสิ่งต่างๆ นั่นคือวิธีการคิดเวลาของพวกเขา และโดยส่วนใหญ่แล้ว สิ่งต่างๆยังคงไม่เปลี่ยนแปลง อย่างไรก็ตาม ปฏิทินของเรามีความแม่นยำมากขึ้นเล็กน้อยในปัจจุบัน คุณจะเห็นว่าโลกของเรามีเทคโนโลยีมากขึ้น เนื่องจากคอมพิวเตอร์ทำงานเร็วมาก โดยสามารถทำสิ่งต่างๆได้หลายพันล้านรายการในหนึ่งวินาที เราจึงไม่สามารถพึ่งพาการเคลื่อนที่ของโลกเพียงอย่างเดียวในการวัดเวลาได้ นั่นเป็นเพราะรูปแบบของโลกเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยเมื่อเวลาผ่านไป ลองนึกภาพว่าถ้าวินาทีของวันนี้นานกว่าเมื่อวานเล็กน้อย มันจะทำให้ปฏิทินทั่วโลกยุ่งเหยิง และทำให้เกิดปัญหากับอุปกรณ์ทุกประเภท ดังนั้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นักวิทยาศาสตร์จึงคิดวิธีที่แม่นยำในการวัดวินาที แทนที่จะมองดูดวงดาว พวกเขาซูมเข้าไปดูสิ่งที่เล็กที่สุดบางอย่าง นั่นก็คืออะตอม พวกเขาพบว่าวัสดุบางชนิดโดยเฉพาะวัสดุที่เรียกว่าซีเซียมนั้น เคลื่อนที่ไปในลักษณะที่คาดเดาได้ วันนี้เรารู้ว่าหนึ่งวินาทีนั้นนานขนาดไหน โดยพิจารณาจากการเคลื่อนที่ของอะตอมซีเซียม การนับวินาทีแบบนี้มีความเชื่อมโยงกับยุคโบราณ มีความเชื่อมโยงกับวิธีที่นักดาราศาสตร์ที่ชื่อไซมอนนิวโคมเฝ้าดูโลกเคลื่อนตัว ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบเก้า พวกเขาพยายามทำความเข้าใจการเคลื่อนที่ที่แน่นอนของดาวเคราะห์ และเหตุใดบางครั้ง พวกมันจึงออกไปจากเส้นทางปกติ นอกจากนี้ พวกเขายังศึกษาดวงจันทร์และระยะต่างๆของมัน และพบว่าการคำนวณทางจันทรคติครั้งก่อนๆนั้นผิด เมื่อนักวิทยาศาสตร์เปลี่ยนมาใช้นาฬิกาจับเวลาอะตอมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด พวกเขาตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันสอดคล้องกับข้อสังเกตของเขา เรารู้ว่าโลกหมุนรอบแกนของมันอย่างสมบูรณ์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นไม่เป็นความจริงเลย แต่เป็น ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที เรายังรู้ด้วยว่าโลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ต้องใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน นั่นก็ไม่ถูกต้องทั้งหมดเช่นกัน จริงๆ แล้วต้องใช้เวลาเพิ่มอีก ห้า ชั่วโมงจึงจะเสร็จสิ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกๆ สี่ ปี เดือนกุมภาพันธ์จึงมีวันเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง วัน การใช้ซีเซียมเพื่อวัดระยะเวลาที่แน่นอนของวินาทีทำให้เรามั่นใจว่ามันมีความสม่ำเสมอ โลหะประเภทนี้ใช้ในนาฬิกาอะตอมส่วนใหญ่ในปัจจุบัน คุณจะพบพวกมันทุกที่ มันอยู่ในอุปกรณ์ที่ต้องใช้ จี พี เอส ในรถยนต์และโทรศัพท์ของเรา ในเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เราโทรหรือส่งข้อความหากัน และแน่นอนในห้องแลบวิทยาศาสตร์ที่ทำการวิจัยทุกประเภท และนี่คือวิธีที่นาฬิกาอะตอมใช้ซีเซียมในการทำงานจริง อุปกรณ์แต่ละชิ้นมีช่องพิเศษนี้ นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าช่องไมโครเวฟ แต่มันไม่ได้ใช้เพื่ออุ่นอาหารนะ มันมีหมอกซีเซียมอยู่ เมื่อพวกเขาปั๊มไมโครเวฟเข้าไปในช่องนี้ มันก็เหมือนกับการเปิดเพลย์ลิสต์โปรดของพวกเขาสำหรับอะตอมซีเซียม พวกมันเริ่มเคลื่อนที่ไปรอบๆ และปล่อยรังสีในลักษณะพิเศษ และตามระยะเวลาที่กำหนด ท่วงทำนองนี้จะถูกหูอะตอมหรือเครื่องตรวจจับจับไว้ นี่คือชื่อทางเทคนิคของมัน มันจับคู่กับจังหวะที่มันรู้จักเพื่อดูว่ามันตรงกันไหม ถ้ามีความแตกต่างระหว่างจังหวะเหล่านี้ นาฬิกาจะปรับเปลี่ยนตัวเอง เหมือนที่นักร้องปรับระดับเสียงของเพลงให้เข้ากับเพลงอื่น แต่ไม่ใช่นาฬิกาอะตอมทุกเครื่องที่ใช้ซีเซียม บางเครื่องก็ใช้โลหะชนิดอื่นๆ เช่น รูบิเดียม และสตรอนเทียม บางอันใช้ไฮโดรเจน แต่หลักการก็เหมือนกัน พวกมันตรวจสอบอะตอมเพื่อบอกเวลา นาฬิกาอะตอมมีความแม่นยำมากกว่า โดยไม่คำนึงถึงวัสดุที่ใช้ แต่ก็ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ในความเป็นจริง แม้แต่นาฬิกาอะตอมที่แม่นยำที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองโบลเดอร์ รัฐโคโลราโด ก็อาจมีข้อผิดพลาดได้ อย่างไรก็ตาม การประมาณการในปัจจุบันบอกว่า อาจมีข้อผิดพลาดประมาณ หนึ่ง วินาทีในระยะเวลาการวัด หนึ่งร้อย ล้านปี มันดีกว่าการมองท้องฟ้าเพื่อบอกเวลา อย่างไรก็ตาม การบอกเวลาบนท้องฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของเรา เมื่อหลายพันปีก่อน บรรพบุรุษของเราใช้ดวงจันทร์เพื่อติดตามเวลา พวกเขาวาดภาพระยะต่างๆของมันไว้บนผนังถ้ำและบนวัตถุเล็กๆเหมือนกัน เช่นเศษกระดูก สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า พวกเขาจำเป็นจะต้องวางแผนกิจกรรมต่างๆแม้ว่าจะไม่ได้สวมนาฬิกาตลอดทั้งวันก็ตาม ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าพัน ปีก่อนในอียิปต์ ชาวบ้านที่นั่นเห็นว่าดวงดาวดวงหนึ่งชื่อซีเรียส ปรากฏขึ้นพร้อมกับน้ำท่วมแม่น้ำไนล์ น้ำท่วมครั้งนี้สำคัญมาก เพราะช่วยพวกเขาปลูกอาหารได้ ผู้คนจึงคิดค้นนาฬิกาแดด ซึ่งเป็นนาฬิกากลางแจ้งขนาดใหญ่ที่สามารถบอกเวลาโดยใช้เงาได้ พวกเขาแบ่งวันออกเป็น สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งคล้ายกับระบบที่เราใช้ในปัจจุบัน ชาวอียิปต์ยังสร้างนาฬิกาน้ำอันแรก โดยใช้ของเหลวที่หยดลงมาจากถัง เพื่อแสดงชั่วโมงที่ผ่านไป ด้วยแรงบันดาลใจจากสิ่งนี้ คนในเอเชียจึงคิดค้นวิธีบอกเวลาที่ดีกว่า พวกเขาใช้สารปรอทแทนน้ำ เพราะมันจะไม่แข็งตัว นาฬิกาทราย ซึ่งเป็นนาฬิกาจับเวลาที่สวยงามและมีทรายอยู่ข้างใน เกิดขึ้นเมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปีที่แล้วเท่านั้น เช่นเดียวกับนาฬิกาน้ำ มันใช้แรงโน้มถ่วงในการวัดเวลา สิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนุกอีกอย่างหนึ่งคือนาฬิกาเทียน มันเป็นการบอกเวลาด้วยการดูว่าเทียนละลายเร็วแค่ไหน ในศตวรรษที่ สิบสี่ ยุโรปได้สร้างนาฬิกากลไกเรือนแรกขึ้น ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่นาฬิกาสมัยใหม่ นาฬิกาในยุคแรกๆเหล่านี้ไม่ได้แม่นยำมาก แต่ก็มีการปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง เมื่อถึงศตวรรษที่ สิบหก มีการใช้ลูกตุ้มแกว่ง นาฬิกามีความแม่นยำมากขึ้นอีกเล็กน้อยในการบอกเวลา นาฬิกามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งต่างๆก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป มีอยู่ช่วงหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์พยายามจะสร้างมาตรฐานสากลเรื่องเวลา พวกเขาใช้ลูกตุ้มแกว่ง แต่มันไม่ทำงานเหมือนกันทุกที่บนโลก เนื่องจากแรงโน้มถ่วง นั่นเป็นเพราะพลังงานนี้อาจจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลก มันยังส่งผลต่อทุกสิ่งที่มีมวลด้วย ดังนั้นลูกตุ้มจึงมีความคลาดเคลื่อน ตอนที่อยู่ในทะเลเราก็ต้องบอกเวลาได้อย่างแม่นยำ ตัวอย่างเช่น ชาวอังกฤษต้องการนาฬิกาที่ทนทานและแม่นยำสำหรับการเดินทางในทะเล นี่คือจอห์นแฮริสันซึ่งใช้เวลากว่า สามสิบ ปีในการสร้างนาฬิกาให้สมบูรณ์แบบ ซึ่งทนทานต่อความยากลำบากในการเดินทางทางทะเลได้ มันเรียกว่า marine chronometer และช่วยให้คำนวณตำแหน่งในทะเลได้ดีขึ้น นี่เป็นขั้นตอนสำคัญในด้านการนำทาง แต่ก็ยังต้องดูสิ่งต่างๆบนท้องฟ้าด้วย ต้องขอบคุณนักประดิษฐ์อย่างแฮริสันที่ทำให้การบอกเวลาดีขึ้นเรื่อยๆ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นอุปกรณ์โลหะขนาดใหญ่ ในที่สุดก็กลายเป็นขนาดพกพา ทุกวันนี้เรามีนาฬิกาอยู่แทบจะทุกที่ เช่นในทีวี นาฬิกาข้อมือ โทรศัพท์ และในรถยนต์ของเรา แต่คุณสามารถกลับไปใช้วิธีแบบดั้งเดิมได้ ถ้าแบตเตอรี่หมด และในบางกรณีที่ไม่มีใครให้คุณถามเวลา คุณต้องออกไปข้างนอก เริ่มต้นด้วยการวางตำแหน่งของร่างกายไปทางดวงอาทิตย์ เหยียดแขนข้างหนึ่งไปด้านหน้า และให้ฝ่ามือหันเข้าหาคุณ จากนั้นหมุนมือเพื่อให้นิ้วขนานกับท้องฟ้า ตรวจสอบให้แน่ใจว่านิ้วชิดกันและขยับมือขึ้นหรือลง เพื่อให้นิ้วก้อยของคุณอยู่ในแนวเดียวกับเส้นขอบฟ้า เริ่มนับว่าต้องใช้กี่นิ้วจะไปถึงดวงอาทิตย์ คุณอาจจะต้องใช้นิ้วจากทั้งสองมือกว่าจะไปถึงจุดนั้น ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของวัน และฤดูกาลในประเทศของคุณด้วย ถ้านิ้วของคุณมีความหนาตามปกติ นิ้วสี่นิ้วจะเท่ากับแสงแดดหนึ่งชั่วโมง แม้มันจะไม่แม่นยำเท่านาฬิกาอะตอม แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเราสามารถใช้สิ่งต่างๆรอบตัวมาวัดเวลาได้ อย่างการใช้มือ และใช้การคำนวณอีกเล็กน้อย